สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตู้บุญเติมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเติมเงินเข้าบัญชี shopeepay หรือว่าแต่ก่อนเขาเรียกว่า AirPlay เนาะซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น shopeepay แล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเติมผ่านตู้บุญเติมก็ทำตามวิธีของผมได้เลยนะครับส่วนอัตราค่าบริการของเขาก็ขึ้นอยู่กับเรทเงินนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเลยว่าแต่ละเรทเงินมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่แล้วก็วิธีการเติมเติมอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับมาถึงตู้บุญเติมอย่างนี้นะครับแล้วก็สัมผัสไปที่หน้าจอของเขานี่นะครับ ก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าเนี่ยนะครับเติมเงิน wallet นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมทำให้กล้องโฟกัสก่อน นี่นะครับเติม wallet ซื้อรหัสบัตร ก็แตะเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กดยืนยัน รอระบบเขาทำงานแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็กดเข้าไปที่เติม wallet นะครับปึ้งอย่างนี้นะครับก็จะมีหลาย wallet ให้เราเติมนะครับซึ่งตอนนี้เราจะเติม shopeepay เนาะ เราก็กดเข้าไปที่ shopeepay ครับ จากนั้นก็กรอกหมายเลขที่เราลงทะเบียน shopeepay นะครับเป็นหมายเลขที่เราต้องการเติมเข้าไปเนาะ จากนั้นกดยืนยันครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะครับซึ่งอัตรานะครับค่าบริการของเขาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เราเติมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูทุกอันเลยดีกว่านะครับ10 บาทจะมีค่าบริการอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย10 บาทอยู่ที่2 บาทนะครับสำหรับค่าบริการนี่ถ้าเราต้องการเติม10 บาทเราต้องมีเงิน12 บาทนะครับ ถ้าต้องการเติม20ล่ะ20 บาทเนี่ยค่าบริการอยู่ที่2 บาทเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้า45 บาทล่ะ45 บาทค่าบริการอยู่ที่5 บาทนะครับอันนี้ขยับขึ้นมาแล้ว แล้วถ้า90 บาทล่ะ90 บาทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ทำข้างทางเสียงก็อาจจะเข้าไปรบกวนท่านผู้ชมหน่อยนะ90 บาทค่าบริการอยู่ที่10 บาทเลยครับอ่ะ สุดท้ายครับ180 บาท ค่าบริการอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเรากดหลายครั้งมันอาจจะ error หน่อยนี่นะครับ180 บาทค่าบริการอยู่ที่20 บาท โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเติม90 บาทวันนี้เพราะผมมีเงินอยู่100 บาท กดเข้าไปที่90 บาทนะครับ ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่10 บาทเนาะรวมแล้วก็จะเป็น100 บาทพอดีนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราตรวจสอบนะครับเป็นหมายเลขที่เราต้องการเติมเข้าไปในบัญชี shopeepay นะครับ โอเคกดยืนยันครับ เขาบอกว่าหากใส่เงิน มากกว่าจำนวนที่กำหนดระบบจะไม่มีการถอนเงินจะเก็บไว้เป็นเครดิตเพื่อให้ใช้ครั้งต่อไปนะครับเขาบอกว่าสงวนสิทธิ์เก็บเครดิตหากเลยกำหนด1ปีก็คือมีสิทธิ์เก็บไว้ได้แค่1ปีนะครับ จำนวนที่ต้องการจ่าย100บาทใส่เงินแล้ว0บาทโอเคนะครับเติม90บาทใส่100นะครับท่านผู้ชม ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็ช่องใส่ธนบัตรตรงนี้ช่องใส่เหรียญนะครับ ธนบัตรนี้ก็ใส่ได้ตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้มันไม่ระบุ ตรงนี้ไม่ระบุ แต่เหรียญเนี่ย1บาทถึง10บาทเลยนะครับธนบัตรแบงค์ร้อยก็ใส่ได้นะครับเมื่อกี้ โอเค เอาเรียบร้อยแล้วถึงไหนแล้ว ทำไมเงียบล่ะครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราเติมเข้าบัญชี shopeepay ปุ๊บมันจะเข้าเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ดูข้างๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอา แคปภาพมาให้ดูนะว่ามันเข้าเลยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินเข้าบัญชี shopeepay หรือว่าแต่ก่อนเรียกว่า AirPlay เนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์เป็นกันนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ